ขอเชิญเที่ยวงานแชะช็อปชิมอาหารบ้านฉัน ชมจันทร์วันเพ็ญและงานประเพณีลอยกระทงกาบกล้วยเมืองแม่กลอง ตามครรลองวิถีพอเพียงปลอดภัยไร้ซึ่งแอลกอฮอล์ประจำปี 2565 ระหว่างวันที่ 5 ถึง 8 พฤศจิกายน 2565 ณ อุทยาน ร.2 อัมพวา ภายในงานมีการจัดกิจกรรมมากมายอาทิเช่นการประกวดกระทง ชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี การประกวดรำวงตามบทร้องพื้นบ้าน ชิงถ้วยพระราชทาน การประกวดธิดาแกงแก้วตา การประกวดนางนพมาศ การประกวดคู่หนูน้อยนพมาศ ชิงถ้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม สาธิตการประกอบอาหาร อาหารบ้านฉัน การแสดงดนตรีในสวน การออกร้านจำหน่ายสินค้ามากมาย
ท่านผู้ชมครับจังหวัดสมุทรสงครามหรือแม่กลองเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มี แม่น้ำแม่กลองเป็นเส้นหล่อเลี้ยงชีวิตมีลำคลองกว่า300ลำคลองพร้อมลำประโดง จึงเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีวิถีริมน้ำเป็นเรื่องราวด้านการท่องเที่ยวและส่วนหนึ่งของความเป็นเรื่องราวทางด้านการท่องเที่ยวที่เป็นที่รู้จัก เป็นอย่างดีนั่นก็คืองานประเพณีลอยกระทงหนึ่งในงานประเพณีลอยกระทง ที่เป็น ติดอันดับของประเทศไทยก็คือลอยกระทงกาบกล้วยเมืองแม่กลองนี่เองซึ่งจังหวัดสมุทรสงครามร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามโดยการสนับสนุนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสมุทรสงครามเรากำลังจะจัดงาน แชะช็อปชิมอาหารบ้านฉัน ชมจันทร์วันเพ็ญ งานเทศกาลลอยกระทงกาบกล้วยเมืองแม่กลองในระหว่างวันที่ 5 ถึง 8 พฤศจิกายน 2565 ที่ริมฝั่งน้ำแม่กลองที่อยู่ข้างหลังผมณขณะนี้ บรรยากาศภาพของกระทงกาบกล้วยนับแสนแสนกระทง จะลอยผ่านสายน้ำของแม่น้ำแม่กลองแห่งนี้เป็นความระยิบระยับสะท้อนกับสายน้ำที่มีความงดงามเป็นอย่างยิ่ง ตลอดทั้ง 5 วันเราจะมีกิจกรรมนอกเหนือจาก การลอยกระทงกาบกล้วยแล้วเรามีสาธิตที่มาที่ไปทำไมต้องเป็นกระทงกาบกล้วย เรามีการจัดประกวดร้องเพลง เรามีการจัดรำวงร้องตามทำนอง พร้อมกับการประกวดกระทงชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา การประกวดนางนพมาศ และไฮไลท์สำคัญนั่นก็คือเรื่องของการปล่อยกระทงไปกับสายน้ำแม่น้ำแม่กลองแห่งนี้นั่นเองนะครับ สีสันแห่งสายน้ำกับเทศกาลลอยกระทงในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ท่านผู้ชมสามารถที่จะตัดสินใจและเลือกที่จะไปลอยกระทงที่ไหนก็ได้ครับ แต่ที่นี่เป็น1ใน 6 ของการลอยกระทงที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย ผมจึงอยากจะเชิญชวนทุกๆคนมาลอยกระทงกาบกล้วยที่เมืองแม่กลองแห่งนี้ครับ
ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ